สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับสำหรับ มื้อนี้ก็เสาร์วันที่2ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางตลาด อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ตลาด มีทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องนะครับทุกเสาร์วันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับท่านที่ยังบ่เคยมา ตลาดทางพี่นะครับมื้อนี้เดี๋ยวพาเบิ่ง ราคาควายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับห่างหายไปโดนนะครับ ราคาควาย ครับมาเบิ่งว่าช่วงฝนตกฝนลงสิลงหน้านะครับ ราคาควายเป็นจังไดนะครับท่านผู้กำลัง หาควายไปเลี้ยงนะครับฝนตกจังสี่นะครับมีควายไป นอนน้ำมีหญ้าให้กินนะครับก็ลอง พิจารณาราคาเบิ่งครับนี้สิเป็นจังไดนะครับ หลายตัวก็มีแต่ตัวงามนะครับ เบอร์โทรก็สิขอให้นะครับเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ FC ผู้ มักเลี้ยงควายนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งนะครูแม่ลูกงามๆสักก่อนนะครับเปิดหัวคลิปมาจากบาทเนาะครับแม่กับลูก
ไอ้โคมนี้บ่ค่ะ
นะ ครับ
โคมนี้ไอ้77,000ค่ะ
77,000ลูกผู้แม่ครับเนี่ย
ลูกแม่ค่ะ
ลูกตัวแม่นะครับ 77,000นะครับ ลูกเจ้าเดือนแล้วเนาะครับเนี่ย
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกตัวนั้นค่ะ
อ๋อ
ลูก3 เดือน
คู่นี้เห็นไหมครับ 77,000อ๋อนี่ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง 77,000นะพี่น้องคู่นี้นะครับ งัวอยู่อำเภอใดเนาะครับนี่ อำเภอสมเด็จลูกตัวที่ใดครับนี่
ก็น่าจะลูกตัวที่สองล่ะ
สองเนาะนะครับ 77,000นะครับ ลูกโค้มพอน้ำบันนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เอานะครับอันนี้คู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเบิ้ง อีกคู่นี้นะครับผมอันนี้คู่ที่สองนี่ไล่ไปไหนเนาะครับคู่นี้
ห้องไว้12ค่ะ
คู่นี้ห้องไว้120,000เนาะ
ค่ะ ลูกสังทองค่ะ
ลูกสังท่องนะครับ
มีใบมีหลอดเรียบร้อย
มีใบมีหลอดครบผสมหลอดเด้อครับลูกตัวนี้ จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
3 เดือนละค่ะ
3 เดือนพี่น้องนะครับแม่สูงอยู่145นะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้แหละ
40บวกไปหา45นะครับ เอาคู่แม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับงามๆนะครับสำหรับผู้มักงัวงามบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องเบิ่งกระถูกขา ช่วงอ่องหนาครับพี่น้อง เอาลูกสังทองพี่น้อง งัวควายอยู่อำเภอสมเด็จนี่เด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรให้ลูกประมาณลูก2 ถึง 3ครับ
ประมาณลูกที่สามค่ะ
ลูกที่3เนาะสมอีกไหมครับแม่นี่
ยากค่ะ
ยังไม่ได้ผสมเนาะนะครับ บ้านได้ผสมเด้อพี่น้องนะครับสำหรับครู แม่ลูก ครับควายงามทาง อำเภอสมเด็จพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักควายงามบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ คู่นี้นะครับกำลังหาควายไปเลี้ยงฝากเบอร์จักหน่อยนะครับผม
064
064
732
732
1724
1724นะครับอยู่อำเภอ สมเด็จนะครับ อันนี้ลูกพ่อหลอดเด้อพี่น้องนะครับลูกตัวแม่นะครับพี่น้องลูกตัวแม่ งามครับพี่น้อง ที่เด็ดอีหลีนะครับ ควายเพิ่นมีแต่ตัวงามครับวันนี้ เอาห่างหาย ท้ายควายโดนนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง แม่สาว เบิ้งคนหุ่มหลายๆนะครับ โอ้
ตอนนี้ไอ้
จะบาทละพ่อ
ตัวนี้บ่
ครับ
เอา50,000ครับ
50,000บ่พ่อ
ครับ สูงร้อย
ตัวผู้ตัวแม่ก็ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่สาวครับพี่น้อง 50,000
500,000ลูกบ่500,000
ลูกบอก500,000บ่พ่อ
ครับ
50,000 140หอดแล้วพ่อส้นสูง
ครับ140
เอามีอีกตัวของพ่อมานี่
มีสองตัวนี่ตัว
เอานี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ยักบาทแล้วพ่อ
นี้65
65เป็นอันนี้ก็แม่สาวบ้านผสมเนาะ แม่สาวกับพี่น้อง65,000ของคุณพ่อเพิ่น
3,500
เอา65ครับแม่นี่
พันแล้ว
นะครับ
ขายได้
เอา
ขายได้5,000
65,000ครับตัวนี้ ตัวนั้น50,000นะครับ เอางัวควายแม่สาวด้วยพี่น้องนะครับเอาท้ายแต่งัวอะไรผมก็จะออกงัวตลอด เอากำลังต่อรองกันอยู่ นะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณพ่อเพิ่นให้นะครับ นะครับกำลัง ต่อรองกันอยู่นะครับ เอางามนะครับ เอาฝากเบอร์โทรนะคุณพ่อ ฝากเบอร์โทรนะครับ
093
093
64
64
66
66
099
099อยู่อำเภอ
ซื้ออาจ อำเภอนามน
นามนนะครับพออาจมี2ตัวของคุณพ่อนะครับ แม่สาวเด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้ มักแม่สาวนะครับ
เท่านั้นละ
บางคู่แม่ลูกกับพี่น้อง จะมาละพ่อคู่แม่ลูก หลายไปไหนเนาะครับ ขายแล้วบ่ครับ คู่นี้บ่ ใส่ละพ่อลูกสาวเพิ่น ตัวไหนตัวตันๆนี่บ่คือตัวนี้ โอ้ตัวน้อยจักบาทละพ่อขายไปคู่นี่50,000นะครับลูกตัวแม่ได้เนาะ50,000พี่น้องแม่140ได้นะครับเหลือคู่นี้บ่70,000พี่น้องเบื้องไทยลูกเพิ่นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องนะครับ ไถ่มะนาวตัดงามอีหลีครับพี่น้อง70,000บ่พ่อคู่นี้ลูกที่ใด ลูกตัวที่2หรือที่3 ตัวที่3นะครับแม่บ้านในผสมอีกนิดเนาะ
ตัวที่สาม
บ้านในผสมนะครับ70,000ครับพี่น้องนะครับเหลือคู่นี้นะครับคู่50,000เพิ่นขายไปแล้วนะครับฝากเบอร์ติดต่อนะพ่อหามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ เบอร์โทร
063
063
0322
0322
5550
5550บ่พ่อ อยู่อำเภอใดเนาะครับอันควายนี่ กุชินาไล่ครับบ้านยังก็พ่อ บ้านหน้าขามพ่อยังก็ครับ พ่อน่านนะครับผมเหลือคูนี่แล้วพี่น้องนะครับ เบิ้งถ่ายลูกนะครับเดี๋ยวผมอ้อมไปเบิ้งหน้า นะครับแม่ลูกนะครับเพิ่นห้องไว้ มาต่อเอาครับพี่น้องคูแม่ลูก เบิ้งหน้าลูกครับพี่น้อง แต้มตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องดีนะครับงัวสาว ควายสาวนะครับแต่จักเดือนละลูกประมาณพ่อประมาณจักเดือนพ่อ
3 เดือน 4 เดือนนี่
ประมาณ 3-4 เดือนเนาะ เบิ้งช่วงอกกว้างงามครับพี่น้อง คู่นี่แม่ลูก อยู่ บัวขาวเด้อพี่น้องนะครับควายขอบคุณหลายครับพ่อ นะครับ อยู่อำเภอบัวขาวนะครับ จะเบิ้ง หาเบิ้งควาย มันนี่เบิ้งแม่ลูกจักบาทเนาะพ่อแม่ลูก 62,000นะครับของพ่อเพิ่น ลูกตัวแม่ครับพี่น้องควาย 62,000ลูกผูขึ้นแม่ครับอ๋อลูกผูครับพี่น้องลูกผู 62,000ของพ่อเพิ่น มีเบอร์ติดต่อมาเนาะคุณพ่อ
080
080
990
990
4850
4850นะครับแม่ประมาณ140นะครับส่วนสูงประมาณนี้ นะครับลูกก็ประมาณลูกสองครับมีโคมเดียวเนี่ยป่ะครับพ่อ
แม่นครับ
ครับอยู่อำเภอใดเนาะครับควายเนี่ย
เมื่อยังตลาด
ย่างตลาดนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับควายคู่แม่ลูกด้วยพี่น้องประมาณ140ได้อยู่ นะครับ อย่าเบิ่งควาย อ๋อได้แม่ตัวละพ่อมานี่
ได้มาสองตัวลูก
สองตัวจังบาทนะครับ
37,000ลูก
37แม่สาวครับพี่น้อง แม่สาวว่าได้ผสมไหมเนาะพ่อเนาะ
มันนั่นมันได้ลูกตัวนึงแล้วบ่เป็นแม่
อ๋อได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะพ่อเนาะ37,000อันอีกตัวหนึ่งเลยพ่อ
ตัวนี้
อ๋อเอามาตัวเดียวบ่ สองตัวนี้เท่าไหร่ครับพ่อนี่
24,500
24,500นี่ก็ควายสาว นะครับติดต่อได้ไหนก็พ่อเบอร์โทรฝากนะครับ
083
083
342
342
7882
7882นะครับ
ธรรมราชใส่
อำเภอกำมะลาไสครับพี่น้อง130 35ได้อยู่ครับแม่นี่นะครับส่วนสูงประมาณนี้นะครับ ควายสาวนะครับราคาห้องก็มาต่อรองนะพ่อเพิ่นเอา นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่ลูกจักบาทเนาะคุณพ่อนี่
ลูกก็ว่าเดี๋ยว55,000นั่นล่ะ
55ลูกผู้คือแม่พ่อ
ลูกแม่
ลูกตัวแม่นะครับ55,000นะครับ ควายทางสมเด็จมื้อนี้ถือว่าราคาบ่แพงครับพี่น้องคู่แม่ลูก50,000กว่าบาทเองนะครับ แม่อยู่ประมาณ135บวกนะประมาณนี้ นะครับ งามนะครับเอามาโคมเดียวนี่เราพ่อ
มาสองละ
สองขายไปแล้วโคมหนึ่งเนาะฝากเบอร์นะพ่อฮะมีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
084
084
955
955
0814
0814นะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อ
พ่อใหญ่เบื่อนกันทละ
นะครับอยู่กันทละนะครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ แม่ผสมแล้วบ่พ่อ ได้จักเดือนแล้วพ่อ ประมาณ2 เดือนนะครับ นี่ครับใส่พ่อได้พ่อ
ว่าบอกน้ำโชคอยู่บ้าน
บักน้ำโชคเนาะ
ของเจ้าของมอไซค์เขา
เอาเป็นพ่อพันธุ์บักน้ำโชคนะครับ
โอ้จริงตัวผู้ใดเจ้าไปเขาเสื่องให้พัน
เอาครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับเดี๋ยวเบิ้ง โคมใหญ่นะครับ บ่ได้มาบ่พ่อมานี่
บ่จ้า
<laughs> เบิ้ง ควาย ควายผู้ใดเนาะครับตัวใหญ่นี่ ไม่เห็นเจ้าของนะครับ <laughs> ควายผู้นะพี่น้อง ไม่เห็นเจ้าของนะ ผู้งามอยู่นะครับ ไม่เห็นเจ้าของ เดี๋ยวพาไปเบิ้งแม่หลวงงามอีกจะ คู่นะครับทั้ง กระท่อมนะพี่น้อง แม่ลูกผู้ใดเนาะครับนี่ แม่ลูกผู้ใดเนาะครับนี่ใช่ล่ะเจ้าของของพ่อปะครับแม่ลูกนี่ทั้งใดล่ะ เอาไม่เห็นเจ้าของครับพี่น้อง แม่ลูก เอาตามหาเจ้าของไม่เห็น
ว่ามันแพงเงิน300อย่าเอาซัก
ของพ่อป่ะพ่อแม่ลูกคู่นี่ จักบาทละพ่อ
ผู้ซื้อมัน ผู้ขายมันขาดทุนเนาะ
เบิ่งนะครับ แม่ลูกโอ้ไม่เห็นเจ้าของพี่น้อง กำลังห้อง ใส่ละเจ้าของควายนะครับ หาเจ้าของไม่เห็นพี่น้อง คู่แม่ลูกงามเลยหาเจ้าของไม่เห็นพี่น้องขออภัยหลายๆจะเป็นแม่สาว โอ้ เจ้าบาทน้อพ่อแม่สาวงาม
เด้อของเพิ่นเด้อบาทที่
<laughs> หลายไปไหนล่ะพ่อ60,000นะครับของพ่อพ่อผสมมาไปพ่อท้องไป
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วนะครับ60,000เดี๋ยวจักเดือนละพ่ออายุท้องประมาณ
เพิ่นว่า4 เดือนแล้ว
4 เดือนนะครับประมาณ4 เดือน มีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดก็พ่อ
จะโทรไปหาผมซื้อได้แล้วผม
065
065
27
27
00
00
9
955นะครับอยู่อำเภอใดเนาะคุณพ่อ สหสขันนะครับเอาแม่นี่ ครับแม่สาวนะครับ สำหรับผู้มักแม่สาวพี่น้องแต่ว่าคู่แม่ลูกผมหาเจ้าของบ่เห็นนะครับขออภัยหลายนะครับคู่นี้3 คู่นะถามหาเจ้าของให้บ่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง จับสลับัดนะครับ จับสลับัดหรือมูลาเนาะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ควายก็ มา หลายอยู่ครับแต่ว่า มาสายจักหน่อยนะครับ คุณพี่น้อง จัดน่าจะเป็น มูลาน่าจะเป็นแม่ลูกนะครับ เดี๋ยวอ้อมพาไปเบิ้ง ควายของไผ่นอครับนี่ซื้อแล้วปะครับ ไปเบิ้งแม่ ควายหลายหาเจ้าของมาเห็นพี่น้อง จังหวัดนอคุณแม่แม่ซะแม่นี่
ค่ะนี่
<laughs> เท่าไรก็แม่
62นั่นลูกมันตัวน้อยๆแม่จ้านั่นแขนบักจิก
62 แม่ลูกลูกตัวผู้มันตัวแม่เนาะแม่ อ๋อแขนคลิกนี่ป่ะครับ
จ้านั่น
นี่ครับตัวลูกคนนี้พี่น้องแขนคลิกนะครับ เอาลูกตัวแม่คู่นี้62,000นะครับลูกตัวแม่พี่น้อง62,000ลูกแรกก็แม่
ลูกแรก
เอา นะครับประมาณจักเดือนครับลูกฮอด8 เดือนไป
บ่ลูก4 เดือน
4 เดือนนะครับ เบอร์โทรติดต่อได้กับคุณแม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นเบิ่งเบอร์โทรจักหน่อยนะครับ งัวควายอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอยางตลาด
ย่างตลาดนะครับควายช่างย่างตลาด
จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
ครับ
093
093
591
591
8404 8404
8 8404นะแม่เนาะ นะครับแม่ก็อายุ140ได้พี่น้องนะครับคู่แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อครับห้องไว้62นะแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่เอามาโคมเดียวเดี๋ยวแม่ โคมเดียวนะครับ ผมไปเบิ้ง นะครับ โอ้ จังบาทเนาะพ่อคุณมูลาด
อีนี่60อีนี่40
60แม่ลูกป่ะครับนี่
ลูกมันขายแล้ว
อ๋อหลุมขายแล้วเหลือแต่แม่นะครับ
ยาวบ่ยากยาวบ่ยาก
เอานะครับ60ตัวนี้เท่าไหรครับ40ป่ะพ่อ
คนรุดเป็นพัน
40,000
ตัวนี้ท้องมาเป็นมงคลแล้วนี่
พ่องเพชรมงคลเนี่ยจักเดือนแล้วพ่อ
3 เดือน
3 เดือนนะครับ40,000แม่สาวเพชรมงคลทองแล้ว3 เดือนนะครับ ของคุณพ่อเพิ่น นะครับ ฝากเบอร์นะพ่อห้ามีผู้อยากได้ไปเลี้ยงน้ำงัวทองควายทอง
063
063
732
732
0368
0368อันตอนนี้มีลูกมาจากตัวแล้ว
ตัวนี้มีลูกตัวที่สามนี่ท้อง
ตัวที่3ในทองผสมแล้วเนาะ เอาหลายไปไหนก็พ่อตัว
10
นะครับมูล่านะครับ ราคาห้องเพิ่นลองโทรไปเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าผู้อยากได้นะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อ
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองคนน่ะ
อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ควายดอนผู้ใดเนาะครับควายดอน ปัญหาเจ้าของมาเห็นนะครับควายดอน
เฮ้ยขอได้
ไปเบิ่ง แม่สาว หาแม่สาวงามมาจักตัวกันนะครับ <laughs> โอ้แม่สาวผู้ใดเนาะครับนี่ ของผู้ใดเนาะ ผมไม่เห็นเจ้าของพี่น้องเอาที่ถาม แม่สาวนะครับหาเจ้าของบ่เห็น เจ้าของนะครับ บ่เห็นเจ้าของนะครับ ควายแม่สาว ของไผ่นอครับควายแม่นี่โต นั่นอานี่ นี่ก็บ่เห็นเจ้าของอยู่แล้วครับพี่น้องจะไปใส่เบิดพี่น้อง <laughs> บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ เอาควายก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับบ่หลายนะครับถามหาเจ้าของบ่ค่อยพอ นะครับก็เบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องนะครับก็ถือว่า ตลาดสมเด็จควายก็ งามๆก็หลายอยู่นะครับแต่ว่า ก็อาจสิบ่ซ้ำร้อยเอ็ดซ้ำยโสธรนะครับสำหรับผู้มักควายหลายก็ไปเลือกอยู่ร้อยเอ็ดยโสธรก็ถือว่าก็หลายอยู่นะครับ เอา เดี๋ยวปิดคลิปไปเบิ่งควายหน่อย2ตัวนะครับ ควายแม่สาวของไผนอครับควายสาวน้อย2ตัวนี่
ของเขาจะไปไหนวะ
เจ้าของก็จะว่าอยู่ป่ะครับ เขาห้องตัวละจักบาทละครับนี่
ว่า50,000กว่าละคน
50,000 กว่าบาทครับคู่นี้เจ้าของว่าอยู่นะครับ
56,000
56
56,000
ครับคู่นี้ครับ56,000ยกคู่ เจ้าของว่าอยู่นะครับ 56,000งามอยู่ครับพี่น้อง ควายหน่อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับราคาควายไว้สำหรับเด้อพี่น้องนะครับ ก็ส่วนมากก็บ่เจอเจ้าของนะครับ ก็ผู้มักอยากได้ควายไปเลี้ยงก็มาเลือกเอาครับพี่น้องนะครับ โคมใดมีเบอร์โทรก็ ลองโทรไปเบิ่งนะครับลองโคมใดมีเบอร์โทร ก็ลองโทรไปเบิ่งนะครับ โคมใดบ่ได้เบอร์โทรก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนีเด้อครับนะครับตลาดสมเด็จ2 พฤษภาคม 2564นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีนะครับผมสวัสดีครับ